อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะผมเมื่อวานนะเมื่อวานเราก็ได้ไปแล้วนะผมสำหรับคู่แมนซิตี้นะวันนี้เราจะไปกันที่คู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมของเดวิดมอยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสิงห์บลูเชลซีของโปเชตติโน่นะเกมนี้เป็นเชลซีที่ต่อในราคาครึ่งลูกนะเกมนี้เชลซีต่อเวสต์แฮมในราคาครึ่งลูกมาเดี๋ยวเราไปดูราคากันก่อนดีกว่านะ เกมนี้นะผมเป็นเชลซีนะต่อเวสต์แฮมในราคาครึ่งลูกและจ่ายน้ำล้นๆนะส่วนรองเวสต์แฮมในราคาครึ่งลูกจ่ายน้ำแปดนะแต่เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันผลงานของเชลซีและเวสต์แฮมนะผมเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะผลงานนะผมเชลซีกับเวสต์แฮมเคยเจอกันมาทั้งหมดสิบเกมนะเป็นเชลซีที่ชนะไปได้ถึงห้าเกมและเสมอไปสองเกมและเป็นเวสต์แฮมที่เอาชนะได้เอาชนะเชลซีได้สามเกมจากสิบเกมที่เจอกันนะเกมนั้นล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่บ้านของเวสต์แฮมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ในเกมนั้นนะส่วนผลงานนะผมผลงานของเวสต์แฮมห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะแย่นะห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมไม่แพ้ใครมาเอาไม่ชนะใครมาสี่เกมติดเลยนะผมไม่ชนะใครมาสี่เกมติดนะย้ำว่าที่ชนะนัดล่าสุดคือชนะสเปอร์ในเกมกระชับมิตรเกมนั้นเวสต์แฮมชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สามสอง แต่เกมเปิดนัดฤดูกาลนะผมเวสต์แฮมก็เสมอกับบอร์นมัธมา หนึ่งหนึ่ง นะทั้งคู่นะผมไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือเวสต์แฮมเปิดฤดูกาลในนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ทั้งคู่นะส่วนผลงานของเวสต์แฮมในบ้านถือว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่เล่นบอลในบ้านได้โคตรดีนะเวสต์แฮมเป็นทีมที่เล่นบอลในบ้านได้ดีนะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะนะสามเกมหลังสุดเมื่อเวสต์แฮมเตะในบ้านเวสต์แฮมไม่แพ้ใครมาสามเกมติดแล้วนะเวสต์แฮมไม่แพ้ใครมาสามเกมติดแล้วเกมที่แพ้ถ้านับเป็นห้าเกมเกมที่แพ้ก็คือแพ้หงแดงลิเวอร์พูลไป สองหนึ่ง นะเวสต์แฮมนะผมเตะนัดล่าสุดในบ้านคือเจอกับยูงทองลีดยูไนเต็ดนะเป็นเวสต์แฮมที่ชนะไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ส่วนผลงานของทางฝั่งเชลซีเกมนัดเปิดฤดูกาลอย่างที่บอกว่าเชลซีเนี่ยเสมอกับลิเวอร์พูลมา หนึ่งหนึ่ง นะในบ้านของเชลซีเกมนี้เชลซีต้องออกไปเยือนเวสต์แฮมผลงานของเชลซีห้าเกมหลังสุดเชลซีไม่แพ้ใครเลยรวมกระชับมิตรและรวมทุกรายการเชลซีชนะไปสองเสมอไปสามเกมนะอย่างที่บอกว่าเกมเปิดฤดูกาลเชลซีก็เสมอไปแต่เชลซีเป็นทีมที่เล่นผลงานเกมเยือนได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเชลซีเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนแล้วไม่ค่อยจะชนะใครนะเกมเยือนห้าเกมหลังสุดชนะแค่บอร์นมัธแค่เกมเดียวเท่านั้นนะเรียกได้ว่าแพ้ไปสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดเมื่อเตะเกมเยือนนะเกมนั้นล่าสุดเชลซีออกไปเยือนปีศาจแดงแมนยูนะเกมนั้นเชลซีแพ้แมนยูคาโอลด์แทรฟฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะแมนยูเมื่อคืนเราก็ไม่ต้องมีอะไรไปพูดแล้วนะลืมลืมกันไปนะสำหรับคู่แมนยูเมื่อคืนนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อม สภาพความพร้อมนะผมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะผมเจ้าบ้านเวสต์แฮมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผมสภาพความพร้อมของเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยนะผมเพิ่งจะบุกไปเจ้ากับบอร์นมัธในลีกเมื่อสุดสัปดาห์มา หนึ่งหนึ่ง นะในลีกเมื่อไอ้นัดเปิดฤดูกาลนะผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งจะไม่มีรายงาน ตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ เกมนี้นะผมคาดว่าเดวิดมอยนะน่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโดยจะมีมิคาอิลอันโตนิโอออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์และใช้จาร์ลอตโบเว่นกับลูคัสปาเกต้าและซาอิดเบลลามานเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังนะใครนะผมจะใครถ้ายังไม่รู้ข่าวของลูคัสปาเตกาไปดูในไปดูในช่องทาง TikTok ผมด้วยนะว่าลูคัส ปาเกต้ากำลังโดนตรวจสอบอยู่นะเรื่องการพนันนะโดน เอฟ เอ กับฟีฟ่าตรวจสอบอยู่สำหรับลูคัสปาเกต้าดาวเตะทีมชาติบราซิลนะส่วนความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเชลซีของกุนซือโมริซิโอโปเชตติโนเพิ่งจะเปิดรังเจ้ากับลิเวอร์พูลมา หนึ่งหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงทำศึกจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากอามันโดโบยากับคริสโตเฟอร์เอ็นกุงคูนะและเบอร์นัวบาดิอาซิเซ่กับเวลลี่โฟฟาน่าและก็แบ็คขวาอย่างลิสเจมกับเทเวอร์ชาโลบากับมาคัสเบตนิเนรีนะเหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บหน้าเดิมยังหายไม่ดีสำหรับแข้งที่เจ็บของเชลซีคาดว่าเกมเนี้ยโปเชติโน่เตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะโดย จะมีนิโคล่าแจ็คสันออกสกอร์ยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายโดยใช้แคนนี่ชุดวูเอมิก้ากับลาฮิมสเตอร์ลิงเป็นสองกลางลุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังตามสูตรนะส่วนสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของทางฝั่ง เวสต์แฮมนะผมสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของทางฝั่งเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมเวสต์แฮมนะผมผู้รักษาประตูจะเป็นทางอาเรโอล่าเกมนี้นะผมเดวิดมอยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาเรโอล่าแบ็คขวาก็จะเป็นทางซูฟานะแบ็คซ้ายก็จะเป็นทางอาเมซอนนะส่วนกองหลังตัวกลางสองตัวก็จะเป็นทางเคิร์ตซูมาและอาร์เกิร์ตนะส่วนกลางรับสองตัวของเวสต์แฮมจะเป็นซูเชกและเจมส์วอร์ดเพลานะส่วนกลางลุกกลางลุกสามคนนะฝั่งขวาจะเป็นจาร์ลอตโบเวนฝั่งซ้ายจะเป็นเบลลามานตรงกลางก็จะเป็นลูคัสปาเกตากองหน้าเป้านะหน้าเป้าของเวสต์แฮมจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่อันโตนิโอนะส่วนของโปเชติโนของเชลซีเกมนี้มาในระบบสาม สี่ สอง หนึ่งนะผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางฝั่งซานเชสนะส่วนหลังสามคนฝั่งขวาจะเป็นดีซานี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางโควิดนะส่วนตรงกลางก็จะเป็นทางเตียโกซิวา ส่วนกลางสี่ตัวฝั่งขวาจะเป็นกุนเด้ฝั่งซ้ายจะเป็นเบนชีวิลที่เล่นเป็นวิงแบ็กส่วนตรงกลางนะผมก็จะเป็นเอนโซยืนคู่กับไกเซโดนะส่วนนะผมหน้านะหน้าลุกสองคนฝั่งขวาจะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงฝั่งซ้ายจะเป็นชุดเวนเมกาหน้าเป้าก็จะเป็นนิโคลัสแจ็คสันนิวดีเย่ด็อกบานะเชลซีถือว่าถ้าว่ากันเรื่องขุมกำลังเนี่ยเชลซีอาจจะดูมีกระดูกที่แข็งแกร่งกว่าจากการที่ได้ไกเซโดกับเอ่อ ลาเวียมาเนี่ยทำให้เชลซีถือว่าเป็นแผนที่ลงตัวเลย ถ้าใครได้ดูเชลซีนัดเจอกับลิเวอร์เนี่ยถือว่าเชลซีเล่นได้ดีนะ บุกลิเวอร์นะ แม้ว่าจะโดนนำก่อนแต่เชลซีถือว่าเล่นได้ดี ยิ่งเอนโซเนี่ย เอนโซเป็นนักเตะที่โคตรนะ ผมโคตรชอบเลยสำหรับเอนโซ เอนโซนะผมถ้านัดเจอกับลิเวอร์ได้ไกเซโดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมว่าเกมนั้นลิวไอแมนไอเชลซีชนะแน่นอนเกมนั้นนะเกมที่เจอกับลิเวอร์ เกมนี้ผมมองว่าเอนโซจะเล่นอิสระขึ้น เมื่อได้ไกเซโดมาช่วยเรื่องเกมรับ เอนโซก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเรื่องเกมรับมากเกิน ผมมองว่าเกมเนี้ย ทัศนะของผมในเกมคู่ระหว่างเชลซีกับเวสต์แฮมเนี่ย ด้านผมทีมเยือนเชลซีจากแมตช์ล่าสุดที่เปิดรังเจ้ากับลิเวอร์พูลมาหนึ่งหนึ่งต้องบอกว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว และดูดูดีมีอนาคตอยู่พอสมควร แม้จะต้องใช้เวลาปรับจูนอะไรอีกเพียบแต่แดนกลางคือหัวใจสำคัญและค่อนข้างแบกทีมได้มากเลยทีเดียวสำหรับเชลซีนะสอดคล้องกับทางฝั่งเจ้าถิ่นเวสต์แฮมที่ผลงานช่วงหลังก็หวังพึ่งพายากและยังไม่ชนะใครเลยตลอดหลายนัดท้ายทุกรายการนะแถมเสียประตูมากมายเป็นกอบเป็นกำนะรวมสิบเม็ดจากสี่นัดอีกด้วย ดูทรงแล้วน่าจะโดนเชลซีบุกมาลูบคมถึงถิ่นนะมองว่าลอนดอนดาร์บี้ครั้งเนี้ยเสร็จตัวแทนจากสีน้ำเงินอย่างแน่นอน แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ขอฟันธงทีเด็ดบอลเต็งทางช่องทาง ยูทูบ ไปทางต่อสิงห์บูเชลซีในราคา ครึ่งลูกนะต่อครึ่งลูกไปเลยไม่ต้องกลัวนะไม่มีราคาปอๆให้เล่นด้วย แต่ผมมองว่าต่อต่อครึ่งลูกไปเลยทำไมถึงไปเชลซีนะทำไมถึงไปเชลซีอย่างที่ผมบอกว่าถ้าวัดกันเรื่องขุมกำขุมกำลังเนี่ยผมมองว่าขุมกำลังของเชลซีเหนือกว่านะแม้ว่าเดวิดมอยอาจจะเพิ่งทำทีมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาก็จริง แต่การที่ เดวิดมอยขาดดีแคลนไรซ์ไปเนี่ยอาจจะส่งผลนะ เพราะว่าดีแคลนไรซ์เป็นกองกลางตัวหลัก และเป็นตัวที่เรียกเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของเวสต์แฮมเลยแต่ก็ยังดีที่ได้เจมส์วอร์ดเพลาเข้ามาแทนที่ของดีแคลนไรซ์นะแต่เจมส์วอร์ดเพลาก็ไม่ได้ว่าจะมีลูกเกมรับเด่นๆเหมือนดีแคลนไรซ์นะเจมส์วอร์ดเพลาค่อนข้างจะเน้นเรื่องรุกมากกว่านะผมมองว่าคู่เนี้ยเชลซีอาจชนะ หนึ่งศูนย์ นะผมมองว่าเชลซีอาจจะชนะ หนึ่งศูนย์ การที่อย่างที่ผมบอกว่าการที่เชลซีได้ไกเซโดมาเนี่ยนะมันจะทำให้เอนโซเล่นเกมรุกอิสระขึ้นนะผมมองว่าเกมเนี้ย เอนโซยิงนะผมมองว่าเกมนี้เอนโซยิงนะ ถ้าใครดูนัดลิเวอร์พูลเนี่ยใครดูนัดลิเวอร์พูลเนี่ยเอนโซแม่งโคตรแบกเชลซีในเกมนั้นเอนโซแม่งโคตรแบกเชลซีและได้กองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยนิวดีเย่ด็อกบาเนี่ยแม่งวิ่งโคตรเร็วนะแล้วก็ยิงก็คมด้วยนะผมมองว่าเกมเนี้ยเชลซีไม่แพ้นะไปทางทีเด็ดบอลเต็งทาง YouTube ไปทางต่อสิงห์บูเชลซีในราคาครึ่งลูกไปเลยไม่ต้องกลัวส่วนใคร อยากเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ก็ แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยนะผม แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม